เบิกตากว้างจ้องมองปลามังกรจันอย่างไม่วางตาหรือว่าร่างกายของปลามังกรจันเห็นได้ชัดว่าแตกต่างจากเมื่อก่อนเขาเห็นชัดเจนเกล็ดที่หัวของปลามังกรจันตอนนี้ละเอียดยิ่งขึ้นและมีความเงางามมากขึ้นเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยหัวใจเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงฝ่าด่านได้แล้วอินหงที่อยู่ข้างๆอดไม่ได้ที่จะร้องอุทานพูดสิ่งที่เหลยซิเหวินอยากพูดออกมาแม้เขาจะเดาว่าปลามังกรจันอาจใช้การโจมตีครั้งนี้เพื่อพัฒนาแต่ไม่คิดว่าจะฝ่าด่านได้โดยตรงนี่มันเหลือเชื่อเกินไปปลามังกรจันระดับเงิน 5,000 จัดการได้ต่างจากความตกใจของทั้งสองตั้งแต่เริ่มต่อสู้ก็คาดเดาได้ถึงผลลัพธ์ซูมู่เฉินผู้ที่รู้ถึงจุดจบตอนนี้ในใจตื่นเต้นสุดฮ่าฮ่าเขาพยายามควบคุมรอยยิ้มบนใบหน้าให้ได้มากที่สุดไม่ต้องการแสดงออกมากเกินไปแต่รอยยิ้มที่มุมปากราวกับควบคุมไม่ได้ยกขึ้นอย่างหยุดไม่อยู่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้จริงฮ่าฮ่าเพียงเพราะเมื่อปลามังกรจันฝ่าด่านพลังป้อนกลับที่นำมาทำให้ซูมู่เฉินเลื่อนขั้นได้ตอนนี้เขามีระดับทองแดง 2,000 แล้วและได้รับแถบพลังใหม่มังกันบับในป่าพลังเลือดลึกลับเมื่อถูกโจมตีเลือดในร่างจะไหลเวียนเร็วขึ้นความอดทนฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องและภูมิคุ้มกันการควบคุมแต่กลิ่นเลือดมังกรมักมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากจะดึงดูดผู้โจมตีที่ไม่เกิน2ระดับขั้นใหญ่ให้โจมตีตัวเองแถบพลังนี้มันสุดยอดเกินไปความสามารถฟื้นฟูต่อเนื่องไม่ต้องพูดถึงทำให้ผู้ครอบครองแถบพลังสามารถอยู่ในสงครามยืดเยื้อโดยไม่เสียเปรียบและผลของการภูมิคุ้มกันการควบคุมเหมาะกับปลามังกรจันทร์สุดฮ่าฮ่าก่อนหน้านี้ซูมู่เฉินกำหนดบทบาทของปลามังกรจันทร์เป็นตัวก่อกวนอาศัยร่างกายที่ยิ่งถูกตียิ่งแข็งแกร่งเพื่อดึงความเกลียดชังช่วยเพื่อนร่วมทีมแบ่งรับพลังโจมตีและสะสมความเสียหายเพราะตราบใดที่ความเสียหายสูงพอเขาจะดูดซับพลังงานได้มากขึ้นและระเบิดพลังโจมตีอันแข็งแกร่งกลายเป็นตัวแปรที่คาดไม่ถึงในสนามรบแต่การบรรลุเป้าหมายนี้ก็ไม่ได้ไร้ข้อจำกัดทักษะควบคุมเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไขเช่นเดียวกับการต่อสู้กับจี้จิ๋วอันเมื่อวานราชาแห่งสายฟ้าที่เขาใช้ทำให้ปลามังกรจันทร์เข้าสู่สภาวะชาได้แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่จนกว่าดูดซับความเจ็บปวดจากราชาแห่งสายฟ้าจึงมีพลังดิ้นหลุดนั่นหมายความว่าปลามังกรจันทร์ไม่มีภูมิคุ้มกันการควบคุมนี่เป็นจุดอ่อนใหญ่ในการต่อสู้เพราะตัวก่อกวนที่ต้องสะสมความเสียหายจะมีบทบาทอะไรได้อีกคนอื่นแค่ควบคุมคุณไว้ที่เดิมและไม่สนใจคุณก็พอแต่ตอนนี้มีแถบพลังนี้แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปปลามังกรจันทร์มีภูมิคุ้มกันการควบคุมโดยตรงตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามโจมตีปลามังกรจันทร์ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีกายภาพหรือทักษะที่มีผลควบคุมโดยพื้นฐานแล้วถือเป็นการโจมตีและตราบใดที่เป็นการโจมตีผลของแถบพลังจะถูกกระตุ้นปลามังกรจันทร์จะสามารถภูมิคุ้มกันการควบคุมสำหรับกลิ่นเลือดมังกรสุดท้ายที่มีผลเหมือนการยั่วยุสำหรับปลามังกรจันทร์นั้นไม่ใช่ปัญหาเลยเขายังอยากให้ทุกคนมาทุบเขาด้วยซ้ำด้วยแถบพลังนี้สามารถพูดได้เลยว่าทีมของซูมู่เฉินมีปลามังกรจันทร์เป็นตัวก่อกวนในสงครามกลุ่มใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วเลยซิเหวินนายเป็นคนดีไอ้ถั่วเหล็กนายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีการต่อสู้ที่สะใจวันนี้ต้องขอบคุณพวกนายทั้งสองดวงตาที่เคยมีชีวิตชีวาของปลามังกรจันทร์ตอนนี้เผยแววเสียใจเล็กน้อยจบแค่นี้เหรอเขายังกินไม่หนำเลยความรู้สึกแสบร้อนที่แทงใจ เขารู้สึกว่าตัวเองกินได้อีก30ชามใหญ่ปลามังกรจันมองเหลยซิวเหวินตาแป๋วแววตานั้นราวกับวิงวอนเงียบฮ่าฮ่าขอสู้ต่ออีกสักรอบเถอะส่วนเหลยซิวเหวินตอนนี้หมอบอยู่ข้างฮ่าฮ่าตรวจสอบสภาพของถั่วเหล็กให้คำปรึกษาทางจิตใจถั่วเหล็กมากินทองคำเพิ่มพลังหน่อยการต่อสู้ครั้งนี้เจ้าเจ๋งมากเหลยซิวเหวินหยิบทองคำก้อนใหญ่จากพื้นที่สัตว์เลี้ยงของเขาเพื่อเพิ่มพลังให้ถั่วเหล็กสัตว์ดูดหยกกลไกมันเลี้ยงยากขนาดนั้นเลยเหรอซูมู่เฉินและคนอื่นๆเห็นฉากนี้อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกทองคำเป็นโลหะหายากที่เก็บพลังวิญญาณได้ในโลกนี้ราคาแพงมากราคาต่ำสุดถึง 1,000 เหรียญต่อกรัมในวันธรรมดาเครื่องประดับทองที่ใช้ในงานแต่งงานยังไม่กล้าใส่ต้องเก็บรักษาอย่างดีแต่เหลยซิวเหวินนี่สิหยิบออกมาให้สัตว์หยกกินตรงฮ่าฮ่ามือเติบขนาดนี้เลยขณะที่ทั้งสองกำลังตื่นตะลึงกิเลนน้อยที่เดิมนอนขี้เกียจอยู่ข้างฮ่าฮ่าพอเห็นถั่วเหล็กกินอย่างอร็ดอร่อยทันใดนั้นก็มีชีวิตชีวาเข้าไปใกล้ตาโตกลมมองอย่างสนใจอยากรู้ว่าถั่วเหล็กกินอะไรทำไมถึงหอมขนาดนั้นนี่คือทองคำที่ผ่านการหล่อเลี้ยงด้วยพลังวิญญาณใช้เพิ่มพลังให้สัตว์เลี้ยงกลไกผลการฟื้นฟูพลังงานดีมากเลยซิวเหวินเห็นกิเลนน้อยเข้ามาอธิบายด้วยรอยยิ้มแต่เขายังขยับทองคำออกเล็กน้อยในแววตาเผยความกังวลต่อซูมู่เฉินสัตว์วิญญาณตัวนี้กินได้ไหมแม้ว่านี่จะเป็นทองคำวิญญาณแต่ก็ยังเป็นโลหะอยู่ถ้าย่อยไม่ได้และค้างอยู่ในลำไส้จะทำให้ความเร็วในการฝึกฝนช้าลงบ้างกินได้ซูมู่เฉินพยักหน้าสีหน้าเยือกเย็นเขามั่นใจกิเลนน้อยมีแถบพลังแห่งห้าธาตุยิ่งไม่ต้องพูดถึงธาตุโลหะที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นซึ่งอยู่ในขอบเขตที่มันย่อยได้จากนั้นเขากล่าวเสริมถ้านายไม่กลัวมันกินหมดสามารถให้มันกินได้นิดหน่อยเมื่อได้ยินเช่นนั้นเหลยซิเหวินไม่สนใจของในบ้านเขาไม่ค่อยมีค่าพูดแล้วเขาหยิบทองคำก้อนใหญ่อีกก้อนจากพื้นที่สัตว์เลี้ยงวางไว้หน้ากิเลนน้อยกิเลนน้อยได้รับการยืนยันจากซูมู่เฉินก็ไม่เกรงใจอีกกลายร่างเป็นนักขุดเหล็กกัดลงไปทันทีทองคำมีรอยบุบเล็กฮ่าฮ่าเมื่อแน่ใจว่าไม่มีปัญหาเหลยซิเหวินก็ไม่สนใจอีกหันไปมองซูมู่เฉินพูดอย่างเขินๆว่าซูมู่เฉินเดี๋ยวช่วยหน่อยได้ไหมให้ปลามังกรจันช่วยฝึกถั่วเหล็กหน่อยการควบคุมลำแสงเลเซอร์ของถั่วเหล็กยังไม่ดีเมื่อเทียบกับการฝึกทั่วไปการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อย่างปลามังกรจันมันจะกระตุ้นศักยภาพได้ง่ายกว่าแม้ว่าปกติเขาไม่ค่อยสนใจข่าวลือจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าปลามังกรจันตัวนี้เป็นอสูรกายอะไรกันแน่ทำไมยิ่งถูกตียิ่งแข็งแกร่งแต่เขารู้ว่าปลามังกรจันรับลำแสงเลเซอร์ได้โดยไม่บาดเจ็บและดูเหมือนจะชอบความรู้สึกเมื่อถูกโจมตีจึงอยากให้มันช่วยฝึกถั่วเหล็กได้สิซูมู่เฉินเปลี่ยนน้ำเสียงมองเหลยซิเหวินแล้วถามแต่นายเคยคิดถึงปัญหานี้ไหมเหลยซิเหวินหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยไม่เข้าใจทักษะลำแสงเลเซอร์ต้องปล่อยจากระยะไกลเท่านั้นหรือซูมู่เฉินตาเป็นประกายโยนคำถามของเขาถ้าในระหว่างการต่อสู้ใช้กรงเล็บโลหะกดคู่ต่อสู้ไว้กัดและปล่อยทักษะจะยิงพลาดได้ยังไงเหลยซิวเหวินส่ายหัวเล็กน้อยยิ้มขมขื่นฉันก็คิดถึงวิธีนี้แม้ว่าสัตว์เลี้ยงกลไกจะทำสองอย่างพร้อมกันได้ง่ายเหลยซิวเหวินหยุดชั่วครู่แล้วพูดต่อแต่การรวมพลังกรงเล็บโลหะและลำแสงเลเซอร์พร้อมกันถั่วเหล็กต้องใช้เวลาอย่างน้อย1 นาที การปล่อยในระยะใกล้ โอกาสปล่อยทักษะหายากเกินไป คู่ต่อสู้แทบไม่ให้โอกาสนี้ เขาดูสิ้นหวัง กางมือออก รู้ดีในใจ ว่าในสถานการณ์จริง1 นาที เพียงพอให้คู่ต่อสู้ตอบโต้ได้หลายวิธี วิธีนี้มีความไม่แน่นอนมากเกินไป ชั่วคราวยังไม่น่าเชื่อถือ ซูมู่เฉินฟังคำอธิบายของเขา พยักหน้าครุ่นคิด เข้าใจขึ้นมาบ้าง ดูเหมือนตัวเองจะโง่ไปหน่อยในเรื่องนี้ ที่ไปเทียบสัตว์เลี้ยงของทุกคน ให้อยู่ในระดับเดียวกับกิเลนน้อย สัตว์เลี้ยงของคนเหล่านี้ค่อนข้างอ่อน แม้แต่การปล่อยทักษะทันทีก็ยังทำไม่ได้ ราว1 ชั่วโมงผ่านไป ห้องที่เงียบลงก่อนหน้านี้ กลับคึกคักขึ้นอีกครั้ง บางคนรู้สึกสิ้นหวังบางคนแปลกใจบางคนตื่นตะลึง มองกิเลนน้อยด้วยความรู้สึกต่าง ฮ่าฮ่าเหตุผลก็ง่ายมาก กิเลนน้อยในตอนนี้ มีแถบพลังที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นของสายฟ้า แถบพลังนี้มอบความสามารถพิเศษให้เขา และทำให้เขาต่อบางสิ่ง โดยเฉพาะพลังงานบางอย่างมีความไวสูง อย่างเช่นทองคำวิญญาณที่เป็นโลหะ ซึ่งเต็มไปด้วยพลังวิญญาณ เขาตกหลุมรักมันทันที เหมือนเด็กที่เห็นลูกกวาดที่รัก ไม่อยากละสายตาเลย ในตอนแรก กิเลนน้อยยังแค่กินอย่างว่าง่ายอยู่ข้าง ฮ่าฮ่ากินทองคำวิญญาณที่เหลยซิเหวินแบ่งให้ กินอย่างอร็ดอร่อย แก้มป่องเต็มไปด้วยกลิ่นหอม แต่ไม่นาน เขาก็พบว่าทองคำแค่นี้ไม่พอให้เขาแท้ซี่โครง จึงเล็งไปที่ทองคำของถั่วเหล็ก กิเลนน้อยก็ฉลาดมาก คำพูดของเหลยซิเหวินเมื่อกี้เขาจำได้หมด เข้าใจว่าถั่วเหล็กมีความรู้สึกพิเศษ ต่อสัตว์เลี้ยงที่บินได้ ดวงตากลมโตหมุนไปมา ทันใดนั้นก็อวดความสามารถ โชว์ทักษะการบินต่อหน้าถั่วเหล็ก เมื่อเหยียบเมฆมงคลบินขึ้นไปในอากาศ ยังโชว์ท่าทางที่คล่องแคล่วเป็นระยะ แสดงท่วงท่าที่พลิ้วไหว ทำท่าที่ยากยากหลากหลาย ท่าทางนั้นช่างน่าตื่นตาตื่นใจ ถั่วเหล็กที่มองอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าตาแทบถลน หลังจากเหลยซิเหวินและซูมู่เฉินหารือกัน การต่อสู้ระหว่างสัตว์เลี้ยงทั้งสองเริ่มขึ้น เมื่อการต่อสู้เริ่มต้น กิเลนน้อยโจมตีทันทีชุดคอมโบที่ลื่นไหล ถูกปล่อยออกมาราวสายน้ำไหล เริ่มด้วยการปล่อยลูกบอลสายฟ้า ที่มีพลังของสายฟ้าและเหล็กกล้า จากนั้นฉวยโอกาสที่ถั่วเหล็กหลบ เขาพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็ว ใช้เขาคมบนหัวกระแทกอย่างแรง และปิดท้ายด้วยท่าปิดฉาก ทุกอย่างรวดเร็วราวสายฟ้า ถั่วเหล็กไม่มีโอกาสต้านทานอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกจัดการในพริบตา จึงเกิดฉากเมื่อตอนเริ่มต้น เลยซิเหวิน นี่คือสัตว์เลี้ยงมือใหม่ที่เพิ่งเกิดไม่กี่วันจริงเหรอ สัตว์วิญญาณของพี่เฉินแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วเหรอ ไม่ใช่เขาเจ๋งมาโดยตลอด บางทีเมื่อไม่นานมานี้ สัตว์เลี้ยงที่เจ้าหน้าที่สโมสร คิดว่าเป็นระดับทอง ก็คือสัตว์วิญญาณของพี่เฉิน ส่วนซูมู่เฉิน มองกิเลนน้อยที่กระดิกหางวิ่งไปหาทองคำวิญญาณ ด้วยความรู้สึกจนปัญญา โชคดีที่เขาคาดการไว้ หลังจากที่เหลยซิเหวินหยิบทองคำวิญญาณออกมา เขาก็ส่งข้อความถึงพ่อของเขา ขอให้หาทองคำวิญญาณมาให้หน่อย กิเลนน้อยเราไม่ต้องรีบ รอก่อน การแย่งของเพื่อนไม่สุภาพ ซูมู่เฉินรีบเข้าไปหยุดกิเลนน้อย โชคดีที่กิเลนน้อยไม่ได้ดื้อขนาดนั้น เมื่อได้ยินซูมู่เฉินพูด เขาก็เชื่อฟังไม่ดิ้นหนี ในขณะที่สถานการณ์เงียบลงชั่วครู่ เสียงเคาะประตูดังมาจากห้องพิเศษ จากนั้นหลินซู่เซียนพาน้องทหารตัวน้อยกลับจากห้องข้าง ฮ่าฮ่าการสอนตัวต่อตัวของเขาเสร็จสิ้นแล้ว ถึงตาคนต่อไป ซูมู่เฉินมองอินหงแล้วพูดอาหง นายไปก่อน ถั่วเหล็กยังต้องฟื้นฟูอีกสักหน่อยโอเคเสียงกระซิบถึงตาเราแล้วเฉิงอิงกุยอินหงตอบเรียกเฉิงอิงกุยออกจากห้อง อันที่จริงตั้งแต่เมื่อวานที่ได้รับคำเชิญจากซูมู่เฉินอินหงกลับถึงบ้านก็ปรึกษากับพ่อแม่นานมากหลังจากหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เฉิงอิงกุยควรฝึกหนักในตอนนี้เขารู้ดีถึงความแข็งแกร่งของเฉิงอิงกุยรวมถึงพลังวิญญาณในร่างที่ไม่อาจเทียบกับกิเลนปลามังกรจันหรือถั่วเหล็กสัตว์ประหลาดเหล่านี้ดังนั้นทักษะสายน้ำสามารถพักไว้ก่อนการฝึกพิเศษทักษะคลื่นเสียงเช่นเสียงรบกวนอาจให้ผลดีกว่า และสร้างกวนชิงไม่เพียงเป็นนักฝึกสัตว์เลี้ยงที่มีชื่อเสียงระดับโลกความแข็งแกร่งด้านสัตว์หยกก็ไม่ควรมองข้ามสัตว์หยกที่โด่งดังที่สุดนอกจากสัตว์หยกประจำตัววิญญาณคู่สีฟ้าก็คือนกหยกขับขานเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือนนกหยกปีกคล้ายพิณโบราณอันทรงพลังมีคุณสมบัติทั้งสายลมและสายเสียงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการให้คำแนะนำทักษะสายเสียงของเฉิงอิงกุยเฉิงอิงกุยเราเต็มที่เลยคว้าโอกาสนี้ให้ดีหลังจากอินหงจากไปลินซู่เซียนเป็นคนที่รู้จักกตัญญูจนถึงวันนี้การได้โอกาสรับการสอนตัวต่อตัวจากซ่างกวนชิงสาเหตุหลักมาจากซูมู่เฉินหลังจากแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจเขาหันสายตามองไปข้างฮ่าฮ่ามองเหลยซิเหวินที่กำลังรักษาอาการบาดเจ็บให้ถั่วเหล็กลินซู่เซียนถามด้วยความอยากรู้พวกนายเพิ่งต่อสู้กันมาเหรอเหลยซิเหวินที่ตั้งสติได้ยอมรับอย่างใจกว้างถั่วเหล็กของฉันแพ้ปลามังกรจันและสัตว์วิญญาณของซูมู่เฉินแข็งแกร่งมากเมื่อได้ยินหลินซู่เซียนรู้สึกสะเทือนใจแม้แต่ถั่วเหล็กก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของกิเลนน้อยเหรอเมื่อเทียบกับอินหงที่ไม่รู้จักอัจฉริยะจากเมืองอื่นมากนักหลินซู่เซียนนักฝึกมือใหม่คนนี้นอกจากเรียนรู้เทคนิคการฝึกจำนวนมากในวันปกติเขายังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอัจฉริยะรุ่นราวคราวเดียวกันในเมืองต่างฮ่าฮ่าเพื่อเพิ่มพูนความรู้ผ่านเทคนิคการฝึกของผู้ที่โดดเด่นในเมืองทองแดงดังนั้นสำหรับเหลยซิเหวินเขารู้จักมากกว่าอินหงเขารู้ดีถึงความแข็งแกร่งของถั่วเหล็กที่ปลามังกรจันเอาชนะถั่วเหล็กได้เขาไม่แปลกใจเขารู้ที่มาของปลามังกรจันนี้อยู่บ้างแต่กิเลนน้อยที่สามารถเอาชนะถั่วเหล็กได้และดูจากสภาพของกิเลนน้อยเห็นชัดว่าไม่ได้รับบาดเจ็บเลยซูมู่เฉินและสัตว์วิญญาณของเขาโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งแห่งเมืองมหานครและคู่หูที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในประเทศความแข็งแกร่งของพวกเขาน่ากลัวแค่ไหนขณะที่หลินซู่เซียนกำลังตกตะลึงเลยซิเหวินนึกถึงคำพูดของซูมู่เฉินเมื่อครู่และนึกถึงท่าของกิเลนน้อยการปล่อยทักษะด้วยความเร็วเช่นนั้นเปลวไฟที่สูงเกิน4ขั้นสายฟ้าจากเขาคมเห็นชัดว่าเป็นการรวม3ทักษะเลยซิเหวินเบิกตากว้างถามด้วยความอยากรู้ซูมู่เฉินสัตว์วิญญาณของนายสามารถปล่อย3ทักษะพร้อมกันได้แล้วเหรอเมื่อกี้มันเร็วราวสายฟ้าเปลวไฟทาวเวอร์เขาทิ่มสายฟ้า3ทักษะนี้ใช่ไหมแม้จะเป็นคำถามแต่ในน้ำเสียงของเหลยซิเหวินมีความมั่นใจเพราะเขาได้ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองวิเคราะห์แล้วความแม่นยำสูงถึง 88.88% ซูมู่เฉินส่ายหัวไม่ใช่แสงสายฟ้าส่วนที่เหลือเขาคลายใจไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้เป็นแสงสายฟ้าลมกรดสายฟ้าพายุเปลวไฟก้าวย่างและเขาทิ่มสายฟ้ารวม5ทักษะเพราะ1วินาที5ทักษะนั้นน่ากลัวเกินไปแม้แต่นักฝึกสัตว์เลี้ยงรุ่นเก่าหลายคนยังจินตนาการไม่ออกจากนั้นเขาเสริมว่าฉันคิดว่า นายควรพิจารณาคำพูดของฉันอย่างจริงจังสำหรับสัตว์เลี้ยงกลไกการทำหลายอย่างพร้อมกันคือพรสวรรค์ของพวกเขาถ้าใช้จุดนี้ให้ดีจะพัฒนาได้มากเลยซิเหวินพยักหน้าอย่างจริงจังขอบคุณพี่เฉินฉันจะพิจารณา ลินซู่เซียนที่ได้ยินบทสนทนาของทั้งสองตกอยู่ในสภาวะตะลึงอีกรอบชุดทักษะอะไรกันทำหลายอย่างพร้อมกันนักฝึกสัตว์เลี้ยงมือใหม่สมัยนี้เก่งขนาดนี้แล้วเหรอเริ่มคิดถึงเรื่องพวกนี้แล้วและเดี๋ยวสัตว์วิญญาณเมื่อกี้แสงสายฟ้าเปลวไฟทาวเวอร์เขาทิ่มสายฟ้าการปล่อยสามทักษะพร้อมกันลินซู่เซียนเบิกตากว้าง มองไปทางกิเลนน้อยและซูมู่เฉินด้วยความไม่อยากเชื่อซูมู่เฉินตอนนี้ สามารถทำให้สัตว์เลี้ยงปล่อยชุดทักษะได้แล้ว และเป็นการปล่อยสามทักษะพร้อมกันนักฝึกมือใหม่ทำสิ่งที่นักฝึกระดับเพชรหรือแม้แต่ระดับราชายังทำไม่ได้นี่ ความแข็งแกร่งของซูมู่เฉินตอนนี้มันขนาดไหนกันในห้องข้างฮ่าฮ่าบรรยากาศเงียบสงบและจดจ่อนกหยกขับขานกำลังให้คำแนะนำด้านทักษะสายเสียงแก่เฉิงอิงกุยแบบตัวต่อตัวขณะที่การฝึกดำเนินไปซ่างกวนชิงมองไปที่อินหงถามว่าอินหงนายคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้ของสัตว์เลี้ยงคืออะไรอินหงได้ยินคำถามนี้ขมวดคิ้วเล็กน้อยจมอยู่ในความคิด ผ่านไปครู่หนึ่งเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นสายตากลายเป็นมุ่งมั่นตอบว่าการเติบโตและชัยชนะซ่างกวนชิงพยักหน้าเล็กน้อยใบหน้าเผยรอยยิ้มพอใจถูกต้องการต่อสู้มีจุดมุ่งหมายหลายอย่างผ่านวิธีนี้ สามารถเพิ่มความสนิทสนมระหว่างนักฝึกและสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่ผ่านการต่อสู้และการฝึกจากนักฝึกสามารถแก้ไขจุดอ่อนของตัวเองทำให้ตัวเองสมบูรณ์และแข็งแกร่งขึ้นส่วนชัยชนะเป็นสิ่งที่สัตว์เลี้ยงและนักฝึกทุกคนปรารถนาเหมือนเป็นการทดสอบความพยายามของทั้งคู่ซ่างกวนชิงหยุดชั่วครู่แล้วหันกลับมา มองไปที่อินหงอีกครั้งพูดต่อว่านักฝึกในแต่ละช่วงวัยมีความเข้าใจเกี่ยวกับการต่อสู้ต่างกันในวัยของพวกนายปรารถนาชัยชนะที่สุดซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดเมื่อพูดถึงตรงนี้สายตาเขาลึกซึ้งขึ้นเผยความเฉลียวฉลาดของผู้มีประสบการณ์และวิธีสู่ชัยชนะมีมากมายวิธีที่ง่ายที่สุดคือในแต่ละช่วงและเป็นสิ่งที่พนักงานขายล่วงหน้าทุกคนต่างปรารถนาเมื่อเทียบกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นความได้เปรียบของเฉิงอิงกุยคืออะไรอินหงงุนงงเล็กน้อยแล้วจมอยู่ในความคิดอีกครั้งพูดตามตรงเขาทำสัญญากับเฉิงอิงกุยส่วนใหญ่เพราะมันเป็นลูกของสัตว์เลี้ยงหลักของพ่อคุณภาพโดยกำเนิดสูงมากและครอบครัวเขามีกระบวนการฝึกเฉิงอิงกุยที่ค่อนข้างสมบูรณ์เขาคิดว่าถ้าฝึกตามกระบวนการเฉิงอิงกุยจะไม่แย่แน่นอนส่วนเรื่องอื่นเขายังไม่ได้คิดอย่างจริงจังเป็นทักษะสายเสียงหรือการป้องกันอินหงถามอย่างลองเชิงความได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครความได้เปรียบของเฉิงอิงกุยเหรออินหงชะงักเล็กน้อยแล้วจมอยู่ในความคิดอีกครั้งพูดตามตรงเขาทำสัญญากับเฉิงอิงกุยส่วนใหญ่เพราะมันเป็นลูกของสัตว์เลี้ยงหลักของพ่อเขาคุณภาพโดยกำเนิดสูงมากและครอบครัวเขามีกระบวนการฝึกเฉิงอิงกุยที่ค่อนข้างสมบูรณ์เขาคิดว่าถ้าฝึกตามกระบวนการเฉิงอิงกุยจะไม่แย่แน่นอนส่วนเรื่องอื่นเขายังไม่ได้คิดอย่างจริงจังเป็นทักษะสายเสียงหรือการป้องกันอินหงถามอย่างลองเชิงเขารู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเฉิงอิงกุยดูเหมือนจะเด่นในสองด้านนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่านี่คือสิ่งที่ซ่างกวนชิงพูดถึงว่าเป็นความได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครซ่างกวนชิงยิ้มและพยักหน้า ถูกต้อง ทักษะสายเสียงจำนวนมาก มีผลรบกวนการได้ยินของสัตว์เลี้ยงฝ่ายตรงข้าม อธิบายอย่างใจเย็นลองนึกดู เมื่อสัตว์เลี้ยงฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ยินคำสั่งของนักฝึก ในการต่อสู้ก็จะสับสนได้ง่ายทำให้จังหวะการโจมตีรวน เขาเดินไปข้างเฉิงอิงกุย ตบเปลือกเต่าของมันเบา ฮ่าฮ่าแล้วพูดต่อว่าเปลือกของเฉิงอิงกุย มอบการป้องกันที่นักฝึกมือใหม่ยากจะเจาะทะลุ นี่ก็เป็นจุดเด่นใหญ่ของมัน เฉิงอิงกุยของนายในด้านสายเสียง และทักษะสายน้ำจริงๆ แล้วพรสวรรค์ไม่โดดเด่นนัก แต่ความสามารถด้านการป้องกันของมัน ถ้าต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้ 95% ในระดับนี้ สามารถใช้แนวทางที่แตกต่างออกไป สายตาของซ่างกวนชิงเผยความลึกลับ พูดช้าๆทีละคำ รบกวนด้วยเสียงดังบวกดูดซับบวกขอบเขต บวกต้านทานน้ำวนอินหงไม่ใช่คนโง่ เมื่อได้ยินซ่างกวนชิงพูดเช่นนี้ รวมกับชื่อของทักษะเหล่านี้ สมองของเขาเหมือนมีสายฟ้าผ่าผ่าน เข้าใจทันที เสียงดังสามารถรบกวนการสั่งการของนักฝึกฝ่ายตรงข้ามทำให้สัตว์เลี้ยงโจมตีอย่างไม่มีระบบ ในตอนนี้เขาสามารถใช้ขอบเขตที่เสริมการป้องกัน และต้านทานน้ำวนที่เพิ่มความต้านทานเวทเพื่อต้านการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามทำให้ฝ่ายตรงข้ามเผชิญกับสภาวะไร้พลังกาย และพลังวิญญาณไม่เพียงพอ หรือแม้แต่ใช้ทักษะดูดซับดูดพลังวิญญาณจากร่างสัตว์เลี้ยงฝ่ายตรงข้ามทำให้เข้าสู่สภาวะไม่สามารถใช้ทักษะได้เร็วขึ้น เมื่อถึงตอนนั้นสถานการณ์จะเป็นของเขา เฉิงอิงกุยเราไปด้วยกัน ขอบคุณป้าสร้างกวนและครูนกหยกขับขาน เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ อินหงเรียกเฉิงอิงกุย โค้งคำนับขอบคุณสร้างกวนชิง และนกหยกขับขานอย่างลึกซึ้ง จริง ๆ แล้วสิ่งเหล่านี้ นักฝึกหลายคนโพสต์กลยุทธ์ไว้บนเน็ต แต่ปัญหาคือ ไม่ใช่ทุกกลยุทธ์ที่เหมาะกับสัตว์เลี้ยงทุกตัว สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวมีนิสัยเฉพาะตัว พรสวรรค์และเส้นทางการเติบโต วิธีฝึกที่เหมาะกับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง เมื่อใช้กับอีกตัว อาจไม่ได้ผลเลย ดังนั้นสำหรับนักฝึก การหาแนวทางที่เหมาะกับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แล้ว มุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างไม่วอกแวก เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง และการสอนของซ่างกวนชิงวันนี้ทำให้อินหงเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า เฉิงอิงกุยของเขาควรพัฒนาไปในทิศทางใด การสอนตัวต่อตัวของอินหงสิ้นสุดลง ต่อไปถึงตาเหลยซิวเหวิน เมื่อเข้าห้อง เหลยซิวเหวินพูดถึงแผนของตัวเองก่อน ป้าพี่เฉินบอกผมว่า สัตว์เลี้ยงกลไกบางครั้งสามารถเน้น การใช้ชุดทักษะหลายอย่างพร้อมกัน ผมรู้สึกว่าแนวทางนี้เหมาะกับผม ผมสามารถพัฒนาในทิศทางนี้ได้ไหม เขายืนรอด้วยความคาดหวัง จ้องมองซ่างกวนชิงอย่างตั้งใจ หวังว่าจะได้รับคำยืนยัน และคำแนะนำที่เป็นมืออาชีพ มู่เฉินนี่ ข้อเสนอของเขานั้นเหมาะกับสัตว์เลี้ยงกลไกจริง ฮ่าฮ่าซ่างกวนชิงขมวดคิ้วเล็กน้อย พยักหน้าครุ่นคิด สายตาเผยความชื่นชม เขารู้ดีในใจ ซูมู่เฉินที่เสนอแนวคิดนี้ แสดงว่าเด็กคนนี้มีความเข้าใจสัตว์เลี้ยง อย่างมีเอกลักษณ์ แต่เธอเคยสังเกตไหม ว่าถั่วเหล็กของเธอมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง ซ่างกวนชิงเปลี่ยนน้ำเสียง โยนคำถามออกมา เขาต้องการนำเหลยซิวเหวินให้เข้าใจสัตว์เลี้ยงของตัวเองอย่างลึกซึ้ง เหลยซิวเหวินชะงักก่อน แล้วรีบตั้งสติ ยืนรอด้วยความคาดหวัง รอคำแนะนำอันมีค่าจากซ่างกวนชิง เขารู้ว่าสิ่งที่ซ่างกวนชิงจะพูดต่อ ต้องเกี่ยวกับกุญแจในการฝึกถั่วเหล็ก ซ่างกวนชิงเดินวนรอบถั่วเหล็กช้า ฮ่าฮ่าสังเกตโครงสร้างกลไกทุกส่วน อย่างละเอียด เมื่อแน่ใจเต็มที่ จึงพูดว่า สัตว์เลี้ยงกลไกแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นมาก จุดเด่นอยู่ที่โครงสร้างกลไกอันแม่นยำ ที่สามารถทำงานได้หลากหลาย หรือที่มู่เฉินพูดถึงการปล่อยชุดทักษะ แต่ก็หมายความว่า การฝึกสัตว์เลี้ยงกลไกต้องให้ความสำคัญกับรายละเอียดและการประสานงานสำหรับระดับของเธอตอนนี้การเห็นผลเร็วอาจไม่ใช่เรื่องจริงเลยซิวเหวินรีบพยักหน้าตั้งใจฟังกลัวพลาดแม้แต่คำเดียวสร้างกวนชิงพูดต่อว่าถั่วเหล็กของเธอตอนนี้มีลำแสงเลเซอร์ขีปนาวุธเกียร์และทักษะอื่นฮ่าฮ่าพลังทำลายดีอยู่แล้วแต่เธอต้องเข้าใจพลังของทักษะสัตว์เลี้ยงกลไกไม่ได้ขึ้นอยู่แค่พลังงานที่ปล่อยออกมาความเข้ากันของชิ้นส่วนกลไกมุมยิงและความสามารถในการปรับเทียบล้วนมีบทบาทสำคัญพูดแล้วเขานั่งยองฮ่าฮ่าชี้ไปที่ถั่วเหล็กชี้ไปที่ส่วนที่เหมือนฟันในปากแล้วพูดอย่างมั่นใจว่าถั่วเหล็กของเธอปกติคงชอบใช้ฟันด้านซ้ายบดอาหารเมื่อได้ยินเหลยซิเหวินชะงักเล็กน้อยแล้วนึกย้อนถึง ภาพที่ถั่วเหล็กกินอาหารในวันปกติแล้วยืนยันทันทีใช่ในใจเขาสงสัยไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับทักษะแต่เขารู้ว่าสร้างกวนชิงถามแบบนี้ต้องมีเหตุผลดังนั้นเมื่อถั่วเหล็กปล่อยลำแสงเลเซอร์จึงเกิดการเบี่ยงเบน สร้างกวนชิงลุกขึ้นปัดฝุ่นที่ไม่มีอยู่บนมืออธิบายว่า มันเกี่ยวข้องด้วยเหรอเลยซิวเหวินเบิกตากว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าสองสิ่งที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันจะมีความเชื่อมโยงเช่นนี้เกี่ยวสิ ทักษะกลไกเน้นความแม่นยำสร้างกวนชิง มองท่าทางไม่อยากเชื่อของเหลยซิวเหวินยิ้มเล็กน้อย สัตว์เลี้ยงกลไกก็เป็นสัตว์เลี้ยงในฐานะสัตว์เลี้ยงถ้าใช้แขนซ้ายบ่อยกล้ามเนื้อแขนจะพัฒนากว่าการใช้พลังจะเอนไปทางนั้นโดยไม่รู้ตัวสัตว์เลี้ยงกลไกก็เหมือนกันการใช้ฟันซ้ายบดของนานฮ่าฮ่าจะทำให้ตอนปล่อยทักษะชิ้นส่วนกลไกด้านซ้ายรับแรงและสึกหรอไม่เหมือนด้านขวาส่งผลต่อความแม่นยำของทักษะทำให้เกิดการเบี่ยงเบนแต่สัตว์เลี้ยงกลไกและสัตว์เลี้ยงทั่วไปมีวิธีปรับแตกต่างกันสัตว์เลี้ยงทั่วไปต้องใช้เวลาออกกำลังกายปรับวิธีใช้แรงเพื่อแก้ไขส่วนสัตว์เลี้ยงกลไกแค่ปรับชิ้นส่วนกลไกภายในเพียงแค่ปรับแต่งชิ้นส่วนเครื่องจักรภายในที่เกี่ยวข้องเช่นการปรับความตึงของสปริงภายในก็สามารถสอบเทียบความแม่นยำของทักษะได้เหยาซิ่วเหวินฟังไปพร้อมกันและจดบันทึกคำพูดของซ่างกวนชิงอย่างจริงจังเขารู้สึกราวกับว่าเขาค้นพบสิ่งใหม่ที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนจุดสำคัญในการฝึกในใจเขาคิดว่าหลังจากนี้จะไปหาที่เพื่อทำการปรับแต่งและการจ่ายพลังงานของระบบเครื่องจักรเป็นหัวใจสำคัญสายตาของซ่างกวนชิงลึกซึ้งขึ้นราวกับกำลังเน้นย้ำถึงความสำคัญของเรื่องนี้ไม่เพียงแต่การปล่อยทักษะผสมผสานแต่ยังมีจุดเด่นของระบบเครื่องจักรเขาหยุดชั่วครู่แล้วพูดทีละคำว่าการครอบคลุมพลังยิงเมื่อถึงจุดหนึ่งทักษะส่วนใหญ่ของระบบเครื่องจักรเกือบทั้งหมดจะลื่นไหลตราบใดที่มีพลังวิญญาณเพียงพอสามารถโจมตีอย่างต่อเนื่องได้อย่างสมบูรณ์คำพูดของซ่างกวนชิงทำให้สมองของเหยาซิ่วเหวินฉากการต่อสู้ที่น่าตื่นตะลึงหัวใจของเขาเต้นแรงยิ่งขึ้นอีกอย่างความคล่องตัวของระบบเครื่องจักรก็ไม่ควรมองข้ามซ่างกวนชิงเดินไปที่หน้าต่างชี้ไปที่ท้องฟ้าด้านนอกแล้วพูดเตาถั่วเหล็กมีศักยภาพในการพัฒนาเครื่องยนต์เจ็ตและความสามารถในการลอยตัวดังนั้นในระหว่างการฝึกปกติสามารถฝึกจำลองความสมดุลในอากาศและความยืดหยุ่นในการเลี้ยวเหยาซิ่วเหวินฟังคำอธิบายอย่างละเอียดของซ่างกวนชิงคำแนะนำที่เป็นมืออาชีพรู้สึกกระจ่างในใจทันใดนั้นก็พบทิศทางที่ถูกต้องในการฝึกเต่าถั่วเหล็กเขากล่าวด้วยความขอบคุณว่า ป้าขอบคุณมากจริงๆคำพูดของท่านทำให้ผมรู้สึกว่าความสงสัยมากมายก่อนหน้านี้คลายลงซ่งกวนฉิงยิ้มเล็กน้อยพูดว่าค่อยๆทำไปเถอะความยากในการฝึกระบบเครื่องจักรมันก็ยากกว่าการขายล่วงหน้าหลายเท่าอยู่แล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ในทันทีต้องใช้ความอดทนและความละเอียดรอบคอบเมื่อการฝึกอบรมของเลียวซิเวินสิ้นสุดลงเขาออกจากการฝึกด้วยความพึงพอใจพร้อมเต่าถั่วเหล็กใจเต็มไปด้วยความคาดหวังสำหรับการฝึกต่อไปคิดว่าต้องแน่ใจว่าจะรับซ่งกวนฉิงไว้ไปปฏิบัติให้ดีเพื่อยกระดับความแข็งแกร่งของเต่าถั่วเหล็กต่อไปก็เป็นหน้าที่ของซูหมู่เฉิงแล้วในเวลานี้ก็พอดีที่ซูหลินกำลังพักกลางวันเขาคิดถึงซ่งกวนฉิงที่ยุ่งทั้งเช้าทั้งเย็นคงหิวจึงเตรียมอาหารอร่อยอย่างเอาใจใส่มาส่งให้ภรรยาด้วยตัวเองส่งอาหารพร้อมนำทองคำ07ที่ลูกชายต้องการมาด้วยเมื่อมาถึงก็รู้ว่าลูกชายกำลังฝึกซูลินรู้สึกสงสัยและอยากรู้เขามักจะได้ยินคนอื่นพูดถึงซูอูเสมอและความเก่งกาจของกิเลนน้อยแต่เพราะงานยุ่งเขายังไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองจึงอยากรู้และอยู่ต่อเพื่อดูให้ดีว่าลูกชายของเขาตอนนี้แข็งแกร่งแค่ไหนลูกชายฉันได้ยินเสียงเลอซิเวิร์นพูดว่ากิเลนน้อยของลูกควบคุมสองใจหนึ่งได้แล้วอูกงฉิงนึกถึงช่วงหลังจากฝึกอบรมให้เลอซิเวิร์นแล้วดวงตาแสดงความอยากรู้ในสายตาแวบวับความอยากรู้เอียงคอเล็กน้อยถามซูมู่เฉินว่าแล้วโบกมือเบาๆส่งคำสั่งเงียบกิเลนน้อยข้างๆเข้าใจทันทีปล่อยออร่าทรงพลังรอบตัวปรากฏสายฟ้าสีทองราวกับมังกรทองคำที่โกรธเกรี้ยวราวกับมังกรทองที่โกรธเกรี้ยวพร้อมกันนั้นสายฟ้าสีน้ำเงินขาวก็พัวพันอยู่ด้วยเหมือนงูไฟฟ้าที่ว่องไวเปลวไฟสีแดงก็ลุกโชติช่วงหินสีน้ำตาลก็ปรากฏจากอากาศหมุนรอบกิเลนน้อยอย่างช้าๆทักษะทั้ง7ธาตุนี้ถูกปล่อยออกมาพร้อมกันโจมตีแผ่นโลหะข้างๆอย่างดุเดือดระหว่างนั้นแสงสว่างเจิดจ้าพลังของธาตุต่างๆรวมกันราวกับระเบิดพลังงานหลากสีพุ่งไปที่แผ่นโลหะหลังจากเสียงดังสนั่นห้องฝึกทั้งห้องสั่นสะเทือนเสียงดังก้องในห้องไม่จางหาย พร้อมกันนั้น บนหน้าจอทดสอบพลังข้างๆตัวเลขพลังที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏต่อหน้าทุกคนคำว่าทองคำชั้น9ส่องแสงเจิดจ้าแสดงถึงพลังอันน่าตกตะลึงของการโจมตีทักษะ7ธาตุมีพลังขนาดนี้บ่งบอกถึงพลังอันน่าทึ่งของการโจมตีเมื่อครู่แม้เขาจะรู้ว่ากิเลนน้อยแข็งแกร่งแต่เมื่อเห็นฉากน่าตกใจนี้ก็อดตื่นตะลึงไม่ได้ใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจอสูรกายที่เกิดมาไม่ถึงครึ่งเดือนสามารถโจมตีด้วย7ธาตุพร้อมกันนี่เกินจินตนาการยิ่งไปกว่านั้นพลังที่ทำได้ถึงระดับทองคำชั้น9ไม่ว่าความสำเร็จใดถ้าเผยแพร่ออกไปนักฝึกที่ฝึกมา 2-3 ปีหรือแม้แต่ 3-5 ปีก็ยากจะเทียบได้แม้แต่ใน5สถาบันชั้นนำที่เต็มไปด้วยอัจฉริยะนักเรียนส่วนใหญ่ต้องใกล้จบจึงจะมีพลังเช่นนี้นั่นหมายความว่า กิเลนน้อยตอนนี้ด้วยพลังระดับทองแดงสามารถไร้คู่ต่อสู้ในระดับทองคำและเข้าโรงเรียนด้วยระดับที่คนส่วนใหญ่ถึงตอนจบการศึกษาอสูรกายกิเลนสมกับเป็นสิ่งพิเศษศัตรูยังไม่ทันเข้ามาในโรงเรียนสายตาเต็มไปด้วยความชื่นชมและประหลาดใจและเขาเห็นชัดเจนการโจมตีเมื่อครู่เสียงกวนชิงในใจได้แต่ครุ่นคิดอย่างเงียบๆไม่ได้ส่งคำสั่งชัดเจนนั่นคือการสั่งการเงียบการโจมตีเมื่อครู่ไม่เพียงต้องการความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างนักฝึกและอสูรกายแต่ยังต้องการความเฉลียวฉลาดของอสูรกายอีกด้วย การสั่งการเงียบต้องใช้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งและความฉลาดของอสูรกายและการเชื่อฟังที่มีข้อกำหนดเข้มงวดไม่นึกว่าลูกชายของตัวเองจะทำได้ถึงระดับนี้เสียงกวนชิงในใจพลันเกิดคลื่นลมอันรุนแรงนานกว่าจะสงบลงซูลินที่อยู่ข้างๆก็เบิกตากว้างเช่นกันใบหน้าเผยความตกตะลึงโดยไม่ปิดบังเขาคิดไม่ถึงเลยว่ากิเลนน้อยของลูกชายจะระเบิดพลังอันแข็งแกร่งเช่นนี้ได้พลังนี้แข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดไว้มากสายตาของเขาที่มองไปยังซูมู่เฉินทันใดนั้นก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและยินดีสมกับที่เป็นลูกชายของซูลินผมจริงๆมีลูกชายอย่างเจ้าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อหลังจากสงบลงเล็กน้อยซังกวนชิงสูดลมหายใจเข้าลึกเขาเรียกใช้ชิงซวงหัวหลิงให้ใช้พลังวิญญาณห่อหุ้มรอบๆสร้างกำแพงพลังวิญญาณพิเศษทำให้ทุกความเคลื่อนไหวลึกลับไม่สามารถส่งผ่านออกไปได้ชั่วคราวสร้างพื้นที่ที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้วเขาจึงถามว่าสายฟ้าสีทองนั้นเป็นพรสวรรค์ของเจ้าแม้จะเป็นน้ำเสียงถามแต่คำพูดของเขากลับมีความมั่นใจเพราะเมื่อวานเขาผ่านการเปลี่ยนพลังอย่างง่ายจากสายฟ้าสีทองของกิเลนน้อยรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ผิดปกติเล็กน้อยพลังนั้นดูเหมือนแข็งแกร่งมากและการโจมตีเมื่อครู่ตามการตัดสินใจของเขาและจินซงฮวาหลินเกือบครึ่งหนึ่งของพลังมาจากสายฟ้าสีทองนั้นเขาจึงคาดเดาเช่นนี้ซูมู่เฉินพยักหน้าสีหน้ายังคงค่อนข้างนิ่งตอบว่าขอบเขตของกิเลนน้อยยังต่ำเกินไปยังไม่สามารถแสดงพลังทั้งหมดของเขาได้ดีนักเขารู้ดีในใจสายฟ้าเหล็กกล้าที่กิเลนน้อยมีเป็นสายฟ้าเทวะห้าธาตุในแง่หนึ่งความแข็งแกร่งของสายฟ้าเทวะห้าธาตุเกินกว่าตัวอสูรกายกิเลนมากมายนักเมื่อทักษะของกิเลนน้อยนักรบกิเลนสามารถสร้างความเสียหายระดับทองคำได้ดังนั้นตามหลักพลังของสายฟ้าเหล็กกล้าควรจะสูงกว่านี้มากกว่าหนึ่งระดับแต่ตอนนี้ระดับที่สูงขึ้นไม่ได้มากเป็นพิเศษเขารู้ดีในใจเหตุผลเดียวคือขอบเขตของกิเลนน้อยยังไม่พอไม่สามารถควบคุมพลังอันแข็งแกร่งนี้ได้เต็มที่แต่คำพูดนี้หลังจากที่ซังกวนชิงและซูลินได้ยินแล้วพวกเขามองหน้ากันความตกใจในใจยิ่งเพิ่มขึ้นความรู้สึกนั้นไม่อาจบรรยายด้วยคำพูดพวกเขาคิดไม่ถึงเลยว่าลูกชายของตัวเองยังซ่อนอาวุธลับที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้และจากที่ฟังนี่ยังเป็นเพราะขอบเขตของกิเลนน้อยไม่เพียงพอ